สวัสดีค่ะ คุณครูเก่ง
สวัสดีครับถึงแล้วฉันจะถ่ายเหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ฉันก็จะถ่ายเหมือนกัน
Morning
เอา Good morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา
สวัสดีครับสวัสดีพี่ลิมตุ่มนะครับ
วันนี้เป็นเวลาจะตี 5แล้วเพิ่งมาฮอด อีพอท้ายคลิปเนี่ย เราเพิ่งมา
สวัสดีครับ
ท้าให้ตอนกิน
ตี 4:40
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดียูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ
ดู ชมหน้าหนูที่ยังไม่ได้นอน
ตี 4:40ถึงแล้ว
เอาอย่าบังหนึ่งถ่ายหน้าปกก่อน
จะถ่ายกล้องหน้า
หนึ่งสอง สาม
สวัสดีครับ
เสีย
อันนี้เราอยู่ที่บ้านใครเอาให้ท้ายให้เพื่อนค่ะ
ไม่บอกนะครับเพราะว่าไม่ให้พี่สืบเอา
เอาพ่อให้บอกอยู่
บ้านฮักแพงค่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเป็น
แต่ว่าเราไม่บอกเนาะ
แมน
บ้านฮักแพง
ถ้าดูจากถ้าติดตามเนาะใน FC ฮักแพงก็จะรู้เลยหน้าบ้านนี้หน้าบ้านผู้ใด
รถคันนี้คุ้นบ่
รถอันบอกรถผ่านคนละเรื่องหมายถึงว่าหน้าหัวหน้าบ้านก็สิ
บ่
เขาก็ดังพอสมควรอยู่ในโซเชียลนะ
รู้เลยว่า เขาก็ดังมากๆอยู่ในโซเชียลเจ้าของบ้านอะ
อืม อืมฮึ
แต่เมื่อกี้มีคนดังมากกว่า จูดหอดเฮียนดังไฟ
ดังไฟ
ดังไฟมาหอดแล้วคือ
มาเบิ่งนี่บรรยากาศ
ก็คือกินเลยครับ
บ้านพ่อกว้างมากเอาบอกว่าเป็นพ่อนะพ่อดีพอดีนะคะ
ถึงแล้วอย่างปลอดภัยนะครับ
วันนี้ขอบคุณ
ที่เราก็เลย
ที่พัก
กี้เขามาแล้วนะครับ
บ้าน พ่อดีนะคะ ให้ลูกๆมาพักพ่อกับแต่งห้องอหย่างให้นอน แบ่งกันนอน
บ้านผู้ใดก่อน
บ้านเสียดี
ห้องนอนเยอะมาก
บ้านเสียเดบ้านเสียเด เรียกเสียเด้อ
อันนี้ก็ใส่ชุดมาในธีมแบลนะครับแบบ
เอาเสื้อตัวนั้นถอดทำไมออกจากหน้าหรอ
มันหนูจะนอนแล้วไงเมื่อกี้แต่อ้ายปลุกหนูมากินข้าว
เอา
วันนี้ทำเมนูอะไรกินพี่มาดู
นอนกับใส่เสื้อแขนยาวนอน
เหมือนเราเดินทางเรานั่งมา
พี่ไทยนาปลุกกันเนี่ย นี่เรา
ปีนแม่
กี่ข้าว
คือว่าปีน นอนปีนไปแล้ว
เรากี่ข้าว
กินไหมเราหอดปลูก
เราจี่ข้าว
อุ๊ยเล็กปิ้งแบบไฮโซเด้อค่ะ
ผักเด้ อ อืม
ใส่เป็นบ่ทัน
อืม อันนี้เป็น
ปีนเพื่อมันบ่ได้กิน
เด็กกระปิ๊ง
นี่ค่ะหนึ่งสองสาม
นี่ไง
โอ้ยแล้วก็ในหม้อมันคืออะไรนะพ่อเดย์ทำอะไรนี่พ่อ
แกงส้มมัน
อันนี้แกงปลาใส่
บรรยากาศบรรยากาศนะครับ
ส้มหน่อไม้หน่อไม้
น้องใหม่ส้ม
แกงก็ไม่ส้ม
ส้มน้องใหม่มาเถอะ
หน่อไม้ส้มแกงปลาปลาดุก
คนอื่นถ่ายข้างหน้าฉันจะถ่ายข้างหลังครับว่าไม่อยากให้เหมือนคนอื่น
เนียน
ไม่ต้องมีใครเนาะต้องมีใครมาทานเนาะ
ช่องของพี่นุ๊กช่องของน้องฮักแพงช่องของพ่อเต๋อจะถ่ายข้างหน้านะครับก็ไปดูได้เลยครับข้างหน้า
อืมอืม
ก็ไปดู
เออไม่ต้องขิงก็ได้นะพี่
แต่หนูจะถ่ายข้างหลังครับก็มาดูแบบใหม่คือถ่ายข้างหลัง
อันนี้พ่ออุ่นแล้วใช่ไหมยังไม่ได้อุ่น
คนอื่นถ่ายกล้องหลังพี่ถ่ายกล้องหน้าเหรอ
ยังไม่ได้อุ่น
อืม จะทำแปลกๆไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ น้องฮักแพงก็จะมีคอนเทนต์ตอนเช้านะคะ
ถ่ายกล้องหน้าแต่ถ่ายด้านหลัง
คอนเทนต์ต่อไปคือคอนเทนต์ตัดหญ้าบ้านหลังนี้
โอ้ตาตื้อเป็นตะยาน
<laughs> รายการล่าท้าผี
ผมสวยมากนะครับ
กินอันนี้เขากินข้าวเช้าหรือกินข้าวแลงนี่
เขาเศร้าซา
ข้าวเช้าซะเนาะมันสิตี 5แล้วเนาะ
สิตี 5แล้ว
ก็เห็นกินมาตลอดทาง
ใกล้ใกล้จะตี 5แล้ว
<laughs> ไม่รู้
เซเว่นก็แวะ
เขาวันใหม่หรือเปล่าแบบข้อมือต่อๆไป
เพิ่งจะบ่เขาวัง19 กิโลก่อนสิฮอดบ้าน
อืม
อืม
ทำเป็นโอ้ยจะนอนแล้วไม่กินอะไร
ระยะทาง เท่าไหร่วะ400 400กว่าโลอ่ะ 400
เกือบ 500 อ่ะ
แมนถ้าบวกจาก
เกือบ500 กิโลอ่ะ
แล้วโซเฟอร์วันนี้คือใคร วันนี้ไม่ใช่พ่อเติ่งขับรถพี่นุขับรถแล้วคือหนูไม่ได้นอนเพราะว่าแล้วสวนหนูถามแล้วสวนหนูเบา ในรถจดว่าโฮด
สดๆให้พี่นุกครับวันนี้แบบถึงอย่างปลอดภัย
เนี่ยตบมือให้พี่โชเฟอร์นะครับ
พี่นุขับรถวันนี้เก่งมาก
เพราะว่า
แต่ตกหลุมบ่อยมาก
ก็เบิ่ง
มัน
จาก
ทางแน่
ไม่มีทางหลบ ลบใส่ลงขวาครับ
เพิ่งพ่อขับรถมาหอดโคราชนะครับนี่เกอร์กับต่อมาจากโคราชหอดระยองจับนะครับ
หนูต่อรับช่วงต่อนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เวลานอนของหนู
มันคือเวลานอนของหนู
หอดบ้าน ถึงบ้านเสียดีนะ
ใช่
มันจะมีคนหนึ่งที่หายไป
ครับ
จากเฟรม คอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์ค่ะพ่อแม่ FC ค่ะคอมเมนต์ค่ะ
อ้วน
ผู้ใดหายไปจากเฟรม
อ้วนอ้วน
บ่อ้วนแม่หนูบ่อ้วน
อ้วน
หนูแหม่มบ้านนาคุณแม่คือเข้าไปนอนก่อนเพื่อนมาหอดปุ๊บย่างหอห้องแล้วกันนอนเลย ให้หนูปิดพัดลมพร้อมปิดพัดลมแพ้หนาวค่ะนะ
อืม
แม่นอนแล้วแม่ไป
เธอว่าจะตื่นมาตอนไหน
ตื่นมา6 โมงค่ะเวลาที่ตื่นมา
ไม่เนี่ยจังหน่อยอะ
ไม่ค่ะ
ตอนกินอาหาร
ชีวิตประจำวันก็คือกินกับโต๊ด
<laughs>
พี่แม่
ตอนอยู่บนรถ
คุณแม่แบบ
อืม
การตดเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้เราไม่ได้เราห้องประเดวาอันนี้เด้เขาประเดวานาเกียรติอะไรนะครับไปคิดเป็นเรื่องกัน
ระวังนั่งทับเกลืออันขว
ขำๆ คือแบบว่าความหมายคือว่า ความหมายว่าคือชีวิตประจำวันก็คือของหนูแบบบ้านนาก็คือกินกับตด
จะพามาดูเจ้าของบ้านเขา
แล้วตดตดใส่รถแล้วหมูก็แล่นลงรถบัดนี้
มาพี่ ไป
ว่ามันอุ่มมัน
พามาดูเจ้าของบ้าน อันนี้อย่าโฟกัสบ้านพ่อนะบ้านพ่อสะอาดมากค่ะ
บ้านช่างดีเหรอเนาะ
แล้วอยู่หลังครัวแล้วไปเฮ็ดอันนี้
ผมไม่ปีนก่อน
อีตอกกีตาร์
หนูเพิ่งปีนพี่โอ๊ยหนูเพิ่ง
ก็ได้อยู่เป็นหมู่บ้าน
นี่เจ้าข่องบ้านนะคะสวัสดีค่ะพ่อเด
นี นี่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านนะครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
พอให้ยังอ้วนหนูเตี๋ย
กวนหนู
สวัสดี
หัวหนูหัวหนู
กวนหนู
ครับ
เยอะบาย
ครับ
อีดีบอก
กวนหนู
หัวใคร
เต้
creator
เทียเตอร์
ครีเอเตอร์มือใหม่มือหนึ่ง
มืออาชีพมืออาชีพ
ว้ายคีเตอร์มาแรงเด้อธรรมดาเด้นี่
มือหนึ่ง
ของแท้เด้
นี่นะครับคนดังที่เราพูดถึง
อุ๊ยใส่ชุดสีแดงเหมือนกันนะ
เพราะเนี่ยจะได้เห็นนั่น
นี่ โอ้หนูบ่ได้ใส่แมนยู
แมนยู
ได้เห็นดูครับ
อ่ะพ่อโอ้หนูบ่ได้ใส่ลิเวอร์พูลอ่ะหนูใส่อันนี้
เวอร์ชันนี้เห็นดูนะครับ
มึงได้สิสิทธิ์เขากล้องนะพี่
เพราะว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วสิเฮ็ด
มันสิตกมันสิตกประเทศบ่
เพราะว่าเฮ็ดให้ เพราะว่า
นี่นี่นี่
พ่อหนูบ่ได้กินเด้อ
โอ้โห
เอ้ย
เลิศ
พอแล้ว
รู้ว่าเป็นอย่างคือทำไมทำถึงทำเก่ง
ทำไม
เมียใส่ดูประกาศใส่ ประกาศใส่เมีย
บ่ได้เมียเฮ็ดบ่แซ่บก็เลยเฮ็ดเอง
บ่แมนเฮ็ดกินเองค่ะ
เฮ็ด
เฮ็ดกินเอง
เอง
โอ้เมียเห็นว่าถึงปากกันเนาะ
โมเมน
หนีเขาบ่ได้
ย่านแม่แล้วย่านแม่
บอกเอ้า เมียผู้หนึ่งดีคือว่า
เฮ้ยหาว่าเหรอ
แล้วมีผู้เดียวจะว่า
ชาวบ้านแตกกันเขาเลย
พ่อเดนะ ขึ้นซื้อว่าพ่อเดเนาะ
มาอาจารย์ก็แซ่ไป
นี่
ข้าว
เต็ม
จานใหญ่มาก
เกือบเตะป่ะอย่างเงี้ยเหรอ
เต็มกระทะจริงๆเลย
จังกระดันออกนั้นออกอยู่
วันนี้มีน้องเพชรจ้ามาด้วยนะคะ
โอ้พ่อหนูเป็นแบบอันนี้
สวัสดีค่ะเป็นน้องจ้า
ตัดผมมาหรอ
นี่อันนี้คือทอดไข่ฝีมือพ่อเดนะคะ
เนี่ยโอ้ย
แซ่บปะเนาะ
เขาไปกิน
แซ่บปะแซ่บก็ต้องกิน
แซ่บค่ะพ่อมากิน
เอาไปกินข้าวกัน
เขากี้ทานแล้ว
อุ้ยเขามาอ่ะ
เขา
นั่นที่ดีกว่าของขอพี่ได้ปะ
อุ้ยใหม่ยี่หลีไอ้เบิ้งหนึ่งสองสาม
น้องข้าวแพงกี่ข้าวนะคะ
เดี๋ยว
น้องข้าวแพงกี่ข้าว
กี้เขาหรือเขากี้แบบ
กี้ลีตี
เขากี้กี้เขา
นี่นะคะคนกี่ข้าววันนี้
โอ้ยนะ
ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นข้าวออร์แกนิกนะครับ ข้าวชาโคค่ะ
อุ้ยพี่ไม่เป็นไร
ข้าวนั้นนะพี่สีม่วงข้าวไรเบอรี่
โอ้ยพี่เก่ง พี่เก่งกด
ขึ้นหน้าโป๊ะอยู่หรอ
เป็นไร
ถ่ายต่อถ่ายต่อไปตัดออก
ไม่ตัดลงอย่างนั้นแหละ ลง4 นาทีนั่นแหละ
อันนี้เป็นข้าวกำด้วยค่ะ
ครับเมื่อกี้มือไปถือกันปิดอัน
เขากำเขากำเขา
ไม่เป็นไรก็ลงได้เปิดรายได้ได้เหมือนเดิม
โอ้ยพากันไปทายญี่ปุ่นเบิดบุ้ยผู้เป่าเตา
ก็จะได้ ใหม่
หนูขออนุญาตตัดอันนี้
ใหม่ครับใหม่เดี๋ยว
ประเทศไทยยงเจริญ
กินข้าวแล้วก็กินแล้วก็
พ่อพ่อมา
ตั้งใจดีละ
อันนี้คือ
คนหน่อยคนหน่อยหิวเขามาสุดทางเลยครับ
อัน
มื้อนี้เป็นอย่างบ่รู้
จมไปจมไปหิวเขาอยู่ตลอดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แพงนะ
ขอบคุณ
บ่เป็นตาแพงเด้อ ฟื้นก็หิว
หิวมาสุดทางแต่ละคน
หิวทุกคนแน่นรถ
แต่ละคนถามหาแต่เรากินเขาปั๊มดอกเขาปั๊มดอก
ข้าวเกลือ
ขอบคุณพ่อเดนะครับ ที่พักแล้วก็อาหารวันนี้นะครับ ข้าวจีฮอนฮอน
ขอบคุณ
พ่อเพิ่นย่านลูกไปอันไปหาที่วัดอยู่
ลมอย่าผึ่งมาเดี๋ยว
เป็นเกียวพอเติมขอบคุณพ่อเด
กินไม่เขา วันนี้มีคนหายไปในเฟรมนะคะ ก็คือแม่แหม่มนะคะ
มากินด้วย
แม่แหม่มน็อกเอาค่ะวันนี้
แม่น็อกเอาแล้วครับ
ปกติแม่จะต้องชวนคนอื่นกินข้าวนะคะ
โอเคครับปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ปิดเลยค่ะ
ค่ะ ปิดโลดปิดเลยปิดเลยค่ะปิดเลย
กินรถ
บ๊ายบายค่ะพ่อพ่อแม่เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ ที่งานลานเบียร์บ้านฉันบ่เป็นบ้านหนูเด้อบ้าน
สรุปบ้านไทย
เซอร์ไพรส์ชุดใหม่ด้วยนะคะ
ชุดใหม่ด้วยนะคะจากพี่แอนอรดีมงใหม่ ชุดเพชรใหม่
ใหม่
อันนั้นพี่แอนค่ะ
อันนี้ก็
ใหม่แล้ว
อันนี้น้องบีค่ะ
ใหม่อีหลี
ใหม่ยี่ลีค่ะเยี่ยมค่ะ
ที่มันกินไม่ได้แล้วข้างหลังนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเอา